คิดฮอดคนเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม เจ้างามปานว่านางไอ อายก็ได้ชายาผาแดง เคยฝันว่าเหมาะสมเพิ่นสิ้นสองตอนอ่อนเชียให้แต่เพิ่นอยากเห็นเขาหักเขาแพ้ เบิ่งแยงไปฮอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานละวันเวลา เหตุให้หักเอาห่างป่า โชคชะตาพัดพา จากกัน ข่าวว่าน้องนางไอ มีคนป้อนไข่ได้เข้าพาควัน จนมีลูกมีเต้านำกัน ไอ้นั้นจำต้องเสียใจ มือบุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผา แดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจักสาผาแดงนางไอ สิหากันไป บ่ไหวสายแน่ คิดหอดคือเก่าแต่หากสองเฮาสู่สุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงสารนี้นะบ่ได้เป็นแฟน อายสิจุดบั้งไฟ เราฝากคำไว้บอกพญาแท้ บอกผาแดงยังมันยังแก่น รอต่อสายแนนนางไอ ของอา ขอบคุณหลายๆครับ มือบุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผา แดงนางไอ ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจักสาผาแดงนางไอ สิหากันไปบ่ไหวสายแน่น คิดหอดคือเก่าแม่นหักสองเฮาสิสุดทางกัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นะบ่ได้เป็นแฟนสวัสดีนักไอครับ ขอบคุณหลายแม่ครับบ่อยาแทนบ่ท้าแดงยังมันยังแก่น เราต่อสายแน่นางไอของอายศาสตร์นี้ฝากดวงใจสิทาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอาย เสียงปรบมือเป็นกำลังใจจากบาทแน่พี่น้องสุรินทร์พี่น้องชาวทลาดครับขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกบาทจากพี่จากน้องนะครับผู้ใดปรบมือให้ร่ำให้รวยให้ได้เป็นเศรษฐีสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดนั่งอยู่ซื่อๆบ่ตกก็ให้เป็นหนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เสียงดังขึ้นมากพอสมควรนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับความหักความแพงแห้งใจจากพี่จากน้องครับไม่กระทั่งว่าฝนสิตกโปรยปลายลงมาเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือภัยธรรมชาตินะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของนาฤดูพายุส้นร้อนพี่น้องครับกสิมีหอดประมาณวันที่สามสิบนะครับสำหรับช่วงพายุในสำหรับช่วงนี้เนาะจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับแต่ว่ากับภาวนาให้ผ่านไปนะครับคือสิว่ามาอีกดอกตัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับก่อนอื่นเมื่อสินิ้วผมแม็กนันลินพิธีกรปากหวานครับพร้อมโดยระเบียบวาทศิลป์ทุกทุกชีวิตครับกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกนามครับกราบลงแทบตักพี่น้องแฟนหมอลำชาวบ้านพาลาดพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องชุมพลบุรีพี่น้องจากหลายๆหมู่บ้านครับมื้อนี้ที่เกียรติเดินทางมาเป็นกำลังแรงใจกับระเบียบวาทศิลป์ในสำหรับคำขึ้นมื้อนี้ครับขอบคุณคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทุกท่านครับพอผู้ใหญ่บ้านพอกำนันท่านนายกผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่น้องทุกทุกท่านครับมื้อนี้แต่โอกาสกับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์นำการแสดงรับใส่พี่น้องและลืมบ่ได้ขอบคุณน้ำใจพี่น้องฝนสิตกก็ยังมาให้แรงใจนะครับกำลังเดินทางกันเข้ามาขอบพระคุณจากหัวใจลูกหลานระเบียบวาทศิลป์เด้อพี่น้องเด้อความสุขและความบันเทิงบรรยากาศงานโชว์ช่วงนี้คอนเสิร์ตห้าสิบเก้าปีสืบสานงานศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆในช่วงนี้เชิญครับ